สวัสดีครับ About Rider เรื่องราวเกี่ยวกับ Masked Rider วันนี้อยู่กับช่วงสาระน่ารู้ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูภาพงานเปิดตัว Kamen Rider Ghost The one hundred Icon and Ghost Fateful Moment กับ Kamen Rider Ghost ภาคพิเศษนั่นเองครับ และการเปิดตัว สอง นักแสดงใหม่ที่มาปรากฏตัวในภาพยนตร์อย่าง Kamen Rider Dark Ghost และ Kamen Rider Zero Spectre นั่นเองครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้มีกำหนดฉายภายในประเทศญี่ปุ่น วันที่ หก สิงหาปี สองพันสิบหก ปีนี้นั่นเองครับ และนี่คือภาพงานแถลงข่าวภาพยนตร์ Kamen Rider Ghost The one hundred Icon and Ghost Fateful Moment นะครับ และการเปิดตัว สอง Mask Rider ตัวใหม่สุดเท่นะครับ ลองไปดูกันเลยครับ มาแล้วครับสำหรับ Mask Rider สาม ตัวครับ Mask Rider Ghost Mask Rider Spectre และ Mask Rider Necrom ครับ
魂を肉体の呪縛から解き放つ
เอาแล้วไงครับ นี่คือภาพเปิดตัวของ Mask Rider Dark Ghost นะครับ
素晴らし い世界 の
โอ้โห
誕生だ。
そんなことはさせない。
สู้กันแล้วครับ สามรุมหนึ่งนะครับ สู้ไม่ได้เลยครับ จัดการได้หมดเลยนะครับสำหรับสาม Mask Rider ออกมาแล้วครับสำหรับ Mask Rider Zero Spectre ครับ สามเขาด้วย เท่ซะไม่มี สู้กันแล้วครับ สู้กันแล้ว จะสู้ได้หรือเปล่าครับ ออกมาแล้วครับกับ Mask Rider Ghost มุกเกนครับ กากเพชรเต็มตัวเลย และนี่คือภาพงานแถลงข่าวกับ Kamen Rider Ghost The one hundred Icon and Ghost Fateful Moment นะครับ และการเปิดตัว สอง Mask Rider Mask Rider Dark Ghost และ Mask Rider Zero Spectre นะครับ ที่ผมเอาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ส่วนเรื่องราวจะเป็นไงต้องรอติดตามในภาพยนตร์นะครับ ซึ่งภาพยนตร์ผมย้ำอีกทีนะครับ มีกำหนดฉายวันที่ หก สิงหาคม สองพันสิบหก ในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ส่วนในประเทศไทยเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมเอามาบอกเพื่อนๆอีกทีนะครับ มารู้จัก Kamen Rider Dark Ghost กันดีกว่านะครับ ชื่อในเรื่องคืออากัสนะครับ รับบทโดยเรียวคิมุระ เขาเป็นผู้ทำให้พวกทาเครุหลงมาพบกับหมู่บ้านที่มีแต่พวกวีรชนอาศัยอยู่ อีกทั้งจะใช้พลังของวีรชนจำนวนมากในการสร้างโลกใหม่ที่แสนวิเศษขึ้น นอกจากนี้อากัสยังเป็นพี่ชายใหญ่อีกคนของอลันอีกด้วย เขาเป็นคนที่สั่งให้เราดาร์กเนโคมทั้งสามไปเอาชีวิตอลัน ซึ่งเป็นน้องของเขาด้วยเหตุผลบางอย่างต้องรอติดตามนะครับ มารู้จัก Kamen Rider ตัวที่สองนะครับกับ Kamen Rider Zero Spectre ชื่อในเรื่องคือฟูคามิไดโกะอายุ สี่สิบแปด ปีนะครับ อาชีพนายแบบนักแสดง ชื่อจริงๆในวงการคือซาวามุระ อิคิ รับบทเป็นพ่อของมาโคโตะกับคานอนนะครับ และนี่คือภาพส่วนหนึ่งจากภาพยนตร์ Kamen Rider Ghost The one hundred Icon and Ghost Fateful Moment นะครับ จากภาพที่เห็นคือการต่อสู้ของ Kamen Rider Deep Spectre กับ Kamen Rider Zero Spectre นะครับ ไม่รู้ว่าพ่อกับลูกสู้กันมีจุดประสงค์อะไรหรือเข้าใจผิดอะไรกันหรือเปล่าต้องรอติดตามนะครับ และภาพต่อมาคือการต่อสู้ของ Kamen Rider Ghost โทคงบูทกับ Kamen Rider Dark Ghost นะครับ ลักษณะอาวุธนี่เหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับ และภาพนี้คือเซนนินที่กำลังมอบ Dark Ghost Icon ให้กับอากัส Masked Rider Dark Ghost นั่นเองครับ เพื่อจุดประสงค์บางอย่าง และนี่คือสาระน่ารู้เกี่ยวกับ Kamen Rider Ghost The one hundred Icon and Ghost Fateful Moment กับ Kamen Rider Ghost ภาคพิเศษนะครับ ที่ผมหยิบเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันทั้งงานแถลงข่าวและภาพบางส่วน และข้อมูลของนักแสดงสองคนที่ยังมีไม่มากพอ แต่ยังไงก็รอติดตามได้นะครับสำหรับโปรเจกต์หนังซีรีส์ภาคพิเศษของ Masked Rider Ghost นั่นเองครับ ยังไงขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ผมขอทิ้งท้ายไว้กับภาพงานแถลงข่าวหลายๆภาพเลยนะครับ ยังไงสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ยังไงขอฝากเพื่อนๆกด Subscribe About Rider ทาง YouTube ด้วยนะครับ หากเพื่อนๆชมคลิปแล้วชอบ ฝากกดไลค์ หากถ้าใช่ช่วยกดแชร์ด้วยนะครับ About Rider ของเรายังมีแฟนเพจด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามข้อมูลและเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับ Masked Rider ได้เพียงแค่เพื่อนๆกดถูกใจแฟนเพจของเรา เพื่อนๆก็สามารถอัปเดตข่าวสารและข้อมูลต่างๆได้ทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช about rider นะครับ หากเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องราว Masked Rider ตัวใด หรืออยากรู้ข้อมูลอะไร หรือต้องการติชม สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม
About Rider เรื่องราวเกี่ยวกับ Mask Rider ที่คุณต้องดู